แล้วก็ขอพรเลยละกัน ขอให้แม่ทำอะไรก็นึกถึงตัวเองบ้าง เห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นอีกหน่อย ต่อให้พลอยสุขภาพแข็งแรง มีหน้าที่การงานที่ดี แต่ตรงนั้นมันไม่มีแม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีความหมาย
ฮัลโหลลูก
ฮัลโหลแม่
จ้า
หมกไก่ในกะลาทำไงอะโอเคทำไงบ้างอะแม่
หนูก็ต้องเตรียมเครื่องอะลูกมีไก่ เอาไก่มาล้าง เตรียมให้หั่นชิ้นให้พอดีคำเนาะ
พอจะใช้อกไก่เขาบอกว่ามันเป็นส่วนที่มีโปรตีนเยอะไขมันน้อยมีประโยชน์
ได้ เราก็หั่นเตรียมไว้ แล้วก็มีเครื่องแกงก็จะเป็นพริกแกงปกติแหละใบมะกรูดฉีกไว้แล้วก็พริกชี้ฟ้าเนาะหั่นแล้วก็น้ำกะทิ
โอเค แล้วก็มีไข่ด้วยปะ
แล้ว อามีไข่ด้วยลืมไปแล้วก็มีมะพร้าวที่หนูจะเอาไปใส่ห่อหมกเนี่ย ผ่าครึ่งเปิดเปิดฝาด้านบนเวลาหนูนั่นมะพร้าวเสร็จแล้วหนูก็เอาช้อนขูดขูดเนื้อออกมาหน่อยหนึ่งทีนี้หนูก็มาเตรียมเครื่องแกงใส่กะทิเครื่องแกงนี่ก็กะให้พอดีกับไก่อะเนาะลูกอย่าให้มันเผ็ดเกินไปแล้วก็ปรุงรสตามชอบใส่ใบมะกรูดซอยลงไป
อืม อ๋อ
แล้วก็ใส่ไข่คนคนเครื่องแกงให้มันเข้าแล้วก็ใส่ไก่ลงไปปรุงรสชิมชิมเราก็ชิมนิดๆว่ามันเค็มไหมอย่าให้มันเค็มมากเราใส่น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งค่ะปรุงรสให้มันได้ตามที่เราต้องการ
เอาเครื่อง เอ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอามะพร้าวอะเวลาเราจะทำให้มันหอมอะเราก็โหระพาน่ะใส่รองไปในก้นลูกมะพร้าวอะลูก
อ๋อมันก็จะหอมใช่ไหม
อาหน่อยหนึ่งมันก็จะทำให้เครื่องแกงเรานะหอม
โอเค
หอมทั้งเนื้อมะพร้าวหอมทั้งโหระพาอาเอาแกงเครื่องแกงตรงเนี้ยใส่ลงไปแล้วไปนึ่ง
ฮะ แม่พลอยใช้หม้อทอดแทนเลยได้ไหมอะ
ได้หม้อทอดก็ได้
ก็แค่ทำให้มันสุกใช่ปะ
ทำให้เครื่องแกงนั้นสุกแล้วเวลาใกล้สุกเราก็เอากะทิที่เราเตรียมน่ะแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวโพดนิดหนึ่งให้มันข้นเนาะเราก็ไปโรยอ่าแล้วก็พริกไปแต่ง
อ๋อ โอเค พริก
แต่งหน้า
โอเคแล้วก็ใบมะกรูดซอยด้วยใช่ป่ะ
ใช่ๆสวยงาม
อ๋อโอเค
อร่อย
หมกไก่ในกะลาเนาะ
จ้ะ หมกไก่ในกะลามะพร้าวน้ำหอม
เออน่าจะดีต่อสุขภาพแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ด้วยอาทิตย์นี้เดี๋ยวพลอย
อืม เอามาให้กินเหรอ
กลับบ้านใช่เดี๋ยวลองทำแล้วก็เอาเอากลับไปให้แม่กินดูว่าอร่อยไหม
ทำแล้ว
พลอยก็อยากให้แม่ดูแลสุขภาพตัวเองบ้าง นี่พลอยทำมาให้
อาน่ากินเนาะ
ใช่ให้แม่
ห่อหมกมะพร้าวอ่อน
ลองดม
หอม
เดี๋ยววันนี้พลอยจะให้แม่ดูโฆษณา ว่าหากขอพรได้หนึ่งข้อเนี่ยคุณจะขออะไร
เออเหมือนแม่จริงด้วย
กลับมาแล้วเหรอ
อือ
เนี่ยแม่ชอบยัดเยียดอย่างเงี้ย กินให้หมดนะ
จริง
หนูขอให้ลูกของหนู สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยเธอ
หนูขอให้หม่าม้า เห็นแต่ตัวขึ้น ให้หม่าม้ากินบ้าง รักตัวเองบ้าง หนูมากินด้วย
แล้วก็ขอพรเลยละกัน ขอให้แม่ทำอะไรก็นึกถึงตัวเองบ้าง เห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นอีกหน่อย ต่อให้พลอยสุขภาพแข็งแรง มีหน้าที่การงานที่ดี แต่ตรงนั้นมันไม่มีแม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีความหมาย
จะได้อยู่กับหนูไปนานๆ
อันนี้พูดจริงนะเนี่ย
อืม
จริง
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ขอให้แม่ขอขอให้แม่ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะ
จ้า
ซีพี ทำทุกคำเพื่อสุขภาพคนไทย